อืมเรามาถึง โรงผลิตไวน์แล้วนะคะ ชื่อ Graham's ค่ะ นี่มีตราตราครุฑด้วยค่ะ ของ เอช เอ็ม The Queen เลยนะ อันนี้เป็นโรงผลิตไวน์หวานนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป wine tasting กันนะคะ อืม อืม อันนี้เจ้าของโรงผลิตไวน์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่โรงไวน์ผม
ยินดีต้อนรับใช่ไหมคะ ท่านเจ้าของค่ะ
ได้กินก็เริ่มเมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นไวน์พรีเมียม
Why?
สิบสอง Families อืม เดี๋ยวนะ เผื่อใครจะรู้จัก เป็นแบบ สิบสอง ยี่ห้อ ของไวน์พรีเมียมเลยนะคะเนี่ย
ตั้งแต่ปีไหนศูนย์เจ็ด
อืม เก่าสุดตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะคะ อืม เป็นพรีเมียมไวน์ อันนี้เราก็รอ เข้านะคะ เรานัดเอาไว้ ตอน สิบโมงครึ่ง อืม เป็นครอบครัว Family who works in our company อืม เป็นครอบครัวของ ที่นี่นะคะ โอ้ เก่าแก่มากเลย อันนี้น่าจะเป็นแบบ อือหือ ต้นตระกูลเขาแน่ๆ โอ้ มีแบบเหมือนบัญชี โอ้ เขาแบบว่า รูปถ่าย ตั้งแต่สมัย อืม ต้นตระกูลเลยนะนี่ ต้นตระกูลเขาเลยนะคะเนี่ย นี่เป็น Family Tree Family Tree อืม เป็นแบบขวดไล่มาแต่ละสมัยนะคะ ที่นี่จะเป็นไวน์พอร์ต ไวน์พอร์ตก็จะมีรสชาติหวานค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะคะ
Big vats, almost all of them with wine aging inside. We are emptying some of them, but we still have here around seven million liters of port aging.
ก็ตรงนี้ก็เป็นไอ้ถังเก็บไวน์นะครับ กลมๆก็ประมาณ สามพัน ถัง แล้วก็เขาก็กำลังทยอยถ่ายเทโดยตลอดอยู่แล้ว เพราะว่ามีการเก็บตามอายุของของไวน์เรื่องของการผลิต เพราะว่ามีการแบ่งประเภทบ้างเป็นต้นนะครับ แล้วก็ seven hundred seven million
Uh, seven million liters.
seven million ก็ปีหนึ่งโดยเฉลี่ยประมาณ เจ็ด ล้านลิตรนะครับที่มีการผลิต
Uh, all the casks that you see over here, they have a maximum capacity of six hundred liters each. The big vats, they have a maximum capacity of seventy-three thousand liters each. These ones are made of French oak, those ones made of chestnuts.
โอเค ก็เป็นถังนะครับ ถังเล็กแบบนี้ประมาณ หกร้อย หกร้อย ลิตรนะครับ ส่วนถังใหญ่นู้น เจ็ดหมื่น กว่าลิตร
เจ็ดหมื่นสอง
ใช่ครับ อ่าได้เลย แล้วก็มีการผลิตนะครับ อย่างเช่นตัวนู้นใช้อ่าเป็นไม้ chestnut กลิ่นมันก็จะมีความพิเศษแตกต่างกันไป ก็เขาบอกว่าในวิดีโอนะครับที่เราได้เห็นเนี่ยก็มีเรื่องของการผลิตมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด และกลมๆก็คือตอนที่เขาผลิตมาอ่าลงลงบ่มไวน์เนี่ยนะครับ สองร้อย ปีโดยประมาณก็จะผลิตที่นู่นแล้วก็มีการหมักที่นี่อะไรแบบนี้ การเขาบ่มไวน์นะครับก็คือมีความพิเศษก็คือต้องแยกน้ำตาลออกนะครับเหมือนแยกน้ำตาลออกให้มันมีความหวานพิเศษแล้วเขาก็จะใส่แอลกอฮอล์เพิ่มเข้าไป ไม่ใช่ตัวไวน์อย่างเดียวนึกออกไหมครับคือถ้าเป็นไวน์เดียวก็จะเป็นการผลิตไวน์ที่เราโดยนิยมที่ทานกันโดยตลอดแต่อันเนี้ยพอมันเป็น port wine ปุ๊บเขาจะใส่แอลกอฮอล์เพิ่มเข้าไปถ้าเข้าใจง่ายสุดมันก็จะมีความเข้มข้นหรือความแรงของแอลกอฮอล์มากกว่าไวน์ทั่วไป แล้วก็ความหวานที่จะเยอะกว่าไวน์ที่เราทานนั่นเองไอ้วิธีการผลิตน้ำออกมาแล้วกันนะครับ ก็ยังมีทั้งสองแบบก็คือแบบที่ใช้เครื่อง แล้วก็แบบที่ใช้คนเหยียบอยู่นะครับ ซึ่งการใช้คนเหยียบอยู่ก็กลมๆสองชั่วโมงเขาก็
มีโปรตีน
ติดตลกนิดนึงว่าและอีกสองชั่วโมงก็ยืนคุยกันเต้นรำอะไรแบบนี้
But we can continue this way and I will show you the different types of port.
ขอ ขอชิมมันที่เป็นเครื่องแล้วกัน
เดี๋ยวเชิญครับ ถังต่างๆเหล่านี้อายุการใช้งาน หกสิบถึงแปดสิบ ปี ถ้าไม่ใช้แล้วเอาไปขายต่อให้กับบริษัทที่ผลิตวิสกี้
อืม
ไปคิดอย่างนี้
อืมเก่าแก่มากเลยค่ะ
รักษาไอ้ความชื้นครับตัวถังใหญ่เนี่ยนะครับมักจะใช้เพื่อผลิตตัวที่ เด็กละกันที่เขาเรียกว่า ruby สีบางทีก็เลยออกมาแบบไหนตั้งแต่แรกก็จะคงสีแบบนั้นเอาไว้นะครับ ก็ มี สองแบบนะครับแบบที่จะนิยมหน่อยก็คือ six grapes ตัวนี้ก็คือเหมือนหยิบออกมาเข้าใจว่าเหมือน พวงหนึ่ง ผลิต ติดกันหกลูกประมาณนี้แล้วก็เลยนำมาเป็นสัญลักษณ์ก็คือเหมือนเป็นองุ่นที่มันสมบูรณ์แล้วก็เอามาทำการผลิตเพื่อให้เกิดไวน์ตัวนี้ที่เป็นของ ruby นั่นเองครับ เข้าเข้าใจง่ายๆครับสีบางทีไม่ค่อยเปลี่ยนเพราะว่ามันไม่ได้สัมผัสกับตัวไม้เยอะจะมีตัวที่เป็นเหมือนไอ้อันเล็กนะครับก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนของสี รสชาติบ้างก็จะ กลมกล่อมแล้วกันอย่างเช่นไม้ตัวนี้ดินแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับก็เกี่ยวข้องด้วย
And now let me show you the oldest uh, cask that we have over here.
เดี๋ยวเขาจะพาไปดูไอ้ ถังที่เก่าที่สุดครับ
eighteen eighty-two.
ถ่ายกับเฮียแสงอันนี้บอกเก่าสุดที่ยืนถ่ายกัน
ใช่เก่าที่สุดหนึ่งแปดแปดสอง
หนึ่งแปดแปดสอง
Not for sale
This, this uh, we have for sale the last bottle, to be honest. <laughs> No, but this one, uh, it was under James Smith and who bought it. And you have here under James Smith and right in the middle as well.
โอเค อ๋อ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะ
แสงแสงสมัยก่อนก็ประมาณนี้นะครับเนาะ แสงเทียน
สวยค่ะ ดูลึกลับดี
มันเขาถ้ำเลย
เออดูลึกลับดีเนาะ แต่ถ้าอยู่คนเดียวก็จะหลอนๆนิดนึง อืม ที่เก็บไวน์
ไม่ทางซ้ายครับ นี่คือโรงเก็บไวน์
เป็นแบบ ห้องเก็บไวน์ค่ะ
โอ้หนึ่ง
น่ะ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ปีต่างๆบอกเลย
แต่เรียกไม่ขายแต่อันเก่าๆมันก็กว่า
อากาศมันให้อะนะ
เขาเป็นลิซ่าอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะข้างล่างก็เย็นตลอด
บ้านเราทำไงก็ไม่ได้นะ
ที่มันอยู่ใกล้ๆหนึ่งเก้าสี่ศูนย์อะไรเงี้ยคิดว่ามีขาย
เราต้องเปลืองค่าแอร์
บางขวด
เป็นค่าแอร์อะไรเงี้ย
หนึ่งเก้าหกสาม หนึ่งเก้าหกศูนย์
ที่เราไปดูวันนั้นน่ะก็เข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็ห้องมันโอ้โหแบบโคตรรกอ่ะ
ก่อนแคทเกิดอีก
ฝุ่น
ก่อนแรกเนี่ย
แต่เขาไม่ขายนะไอ้พวกตรงเนี้ยไม่ขาย
ขวดที่เก่าที่สุดคือปีหีนึ่งแปดหกแปด
ป ปีที่เขาจะเริ่มทยอยขายก็คือหนึ่งเก้าห้าสองก็ประมาณเจ็ดสิบปี
นี่
ที่แล้วแต่ว่าไม่ได้ขายทุกตัวอย่างห้าสามเนี่ยอาจจะไม่ขายแต่ว่าไลฟ์ที่จะขายแบบตั้งแต่แรกเลยก็คืออ่าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ขึ้นมาก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองก็ทยอยขายได้แล้ว
อืม
แล้วถ้าพวกนี้ขายขวดเท่าไหร่
ก็สามารถที่จะซื้อได้ คิดว่าน่าจะต้องเป็นประมูลครับเดี๋ยวลองถาม um, for example in case the eighteen sixty-eight in the or in in case you how much it worth at the moment for you now?
ประมูลนะ
No idea, because the one from eighteen eighty-two at this moment costs twelve thousand five hundred euros, and we have eight hundred forty liters remaining. This one, we just have these ten bottles.
Um, eighteen eighty-two?
eighteen eighty-two.
eighty-two, how, how, how much again?
เอ่อ eighteen สิบแปด eighty two หนึ่งแปดแปดสองขวดละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ยูโร How many you have?
Uh, we have the last one at the shop.
โอเค
โอ้ last one ด้วย
ขวดหนึ่งเอาละครับใครจะเป็นผู้โชคดี โอเค
No worries, no worries, no worries.
โอ้
เอาละเอาละยังไม่ทันได้เริ่มเลย เฮ้ย เบรกแล้วเบรกแล้ว เป็นไงคะ ป๊าป๊า
น่ากินมากเลย
น่ากินไหม
story ก็ดี
หอมด้วยเนาะ
วิธีการทำก็ดีสะอาดสะอ้าน
หอมมาก
นี่กำลังจะไป taste ไวน์กันเดี๋ยวเข้าไปชิมกันดู
โอเคค่ะ
ครับไปกันเลย
ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมไวน์กันแล้วนะคะ เป็น wine tasting แล้วนะ
ตัวนี้ องุ่นที่เก็บปีหนึ่งพันไอ้ยโทษทีสอง สอง สองพันสิบสองก็สิบเอ็ดปีนะครับ แต่ว่า เก็บเนี่ยเก็บเข้าขวดนะครับปี สองพันสิบสี่เขาบอกว่าจะ
สองพันสิบสองนะคะ
จะ หวานแล้วก็ง่ายกับการที่จะดื่มก็
สองพันสิบสอง
ให้ลองชิม left มือด้านซ้ายนะครับแก้ว
สีสีเข้มสีจาง
สีเข้ม
ค่ะ มันจะเข้มกว่า เข้มกว่าด้านขวานะคะ อันนี้ปี สองพันสิบสอง
อันไหนครับคุณเอก
ซ้าย
สีขวาและของคุณสี
ขวา
ใช่ครับสีเข้มครับ
ขวา อ่าต้องสีเข้มปี สองพันสิบสอง
ปีอะไรนะครับ
ปี
สองพันสิบสอง
ปีสองพันสิบสี่
สองพันสิบสอง
แล้วสองพันสิบสององุ่นปีสองพันสิบสอง
องุ่นปี สองพันสิบสอง
ผลิตหรือยัง
อ่ะเชียร์หน่อยค่ะ เชียร์หน่อยค่ะ
Happy birthday
to you
ทำหน้าเศร้าเลย
หวานจัง หวานนะครับเนี่ยหวานเจี๊ยบเลย
ตัวตัวนี้นะครับเป็น Tawny
อืมหวานแบบหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ อร่อยอร่อย
เป็นการหมัก ยี่สิบ ปี ของคุณฟรานเชสกาเขาบอกว่าสำหรับเขาเนี่ยมันมีอัลมอนด์มันกลิ่นของอัลมอนด์อัลมอนด์
Uh, walnut.
วอลนัทนะครับแล้วเขาก็บอกว่ากลิ่นเนี่ยอาจจะแรงด้วยความรู้สึกที่มีของการผสมแอลกอฮอล์ที่เยอะ แต่จริงๆเนี่ยทั้งสองตัวนี้เปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์เท่ากัน
เท่าไหร่
ยี่สิบครับประมาณ ยี่สิบ
เท่าไหร่นะ
port wine แอลกอฮอล์
ยี่สิบครับ
ยี่สิบครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ port wine ต้องประมาณ ยี่สิบเพราะ port wine มันหวานแล้วมันก็เอาดึงแอลกอฮอล์จากองุ่นออกมาเยอะครับเลยประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อร่อยไหม หวานเจี๊ยบเลย
เพราะว่าองุ่นที่เขาหมักออกมาแล้วตอนแรกเนี่ย ดึงแอลกอฮอล์ออกมาเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์เขาบอกอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็จะพอมันลดลงสามสิบเขาจะเอาแอลกอฮอล์อีกตัวหนึ่งเข้ามาใส่เป็น หกสิบ แล้วก็จะ blend กับองุ่นในหลาย ๆ สายพันธุ์จนกระทั่งเหลือ ยี่สิบ แล้วมันก็จะเอาออกความหวานออกมา
การปรุงแต่ง
อันนี้ ตัวที่สองนะคะ น้ำจะใสขึ้น ป๊าป๊า Cheers
นี่แก้วที่สองใช่ไหม
อันนี้แก้วที่สอง
ก็อร่อยดี
ก็อร่อยเนาะมันก็จะแบบคนละ feel อ่ะ
หวาน
มีเมนูให้นะครับเผื่อ
อร่อยค่ะ
ว่า ว่าจะ
ขอค่อย taste สองตัวนี้
ใช่ครับสิบแปดครับ ไม่ไม่สองพันสิบแปดครับแต่อันนี้น่าจะเป็นสิบแปดยูโรครับ แต่ว่าน่าจะเป็นขวดเล็ก
คนหนุ่มคนหนุ่ม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
หวานหวานเนาะ
หวานกินง่ายครับ
จริงกินง่าย
นี่นี่ตัวนี้ครับไอ้แก้วแรกเหมาะสำหรับผู้หญิง
ก็เขาเลยปล่อย
กินแล้วอ้าวแล้วแก้วที่สองอ่ะยังไม่กินไงลองกินได้ก่อน
จะเป็นแบบ ขาย ไวน์ อืม ขวดใหญ่มาก อะไรคะเทรส โอ้ยสวยมากค่ะ อากาศดีมาก เมื่อกี้เราผ่านสะพานด้านนู้นมานะคะ
สะพานสร้างใหม่นะเนี่ย มีกันสมัยว่าทำ
ดูสิบ้านช่องเขา ไล่กัน เพราะว่ามันเป็นเนินเขาอะนะคะ สวยงาม อันนี้ถังบิ๊กเบิ้มเลยนะคะ สวยงามมาก กลิ่นก็แบบ กลิ่นดีเนาะ เออ อยู่ได้ทั้งวัน <laughs> ใช่ เมื่อกี้ทานเป็นไงคะสองแก้ว
โอ้โหแรงเหมือนกัน
แรงเนาะ
แรงเหมือนกันแต่หวาน
มึนเลย
กรึบกรึบสองแก้วหมด
จริง
ภายในรวดเร็ว
แต่หวานก็แบบต้องสไตล์คนที่ชอบหวานนิดนึง
ยี่สิบเพิ่ม
เปอร์เซ็นต์แรง อืม แต่ว่ามันหวานมันก็กินได้เรื่อยๆ
ด้านนู้นครับด้านนู้น
อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ กระบวนการไหมคะ การทำไวน์เป็นเครื่องมือสมัยก่อนนะคะ อืม ลังไม้ เครื่องจักรค่ะ โหอันนี้เก่ามากเลยนะ